มีทีพีพีก็ให้กำลังใจตลอดจริงผมกับพีพีเราให้กำลังใจแล้วเราก็ support กันตลอดหมายถึงวันที่ วันที่ผมก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินครั้งแรกร้องเพลงแรกพีพีเขาก็เป็นคนที่อยู่ข้างหลังและ support ผมตลอดวันหนึ่งที่พีพีออกเพลงห่มผ้าเพลงเดี่ยวเพลงแรกเราก็ happy แล้วเราก็ภูมิใจในตัวเขามาตลอดเหมือนกันมันเหมือนเรา เรียนรู้แล้วเราเติบโตแล้วเราสนับสนุนกันไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆผมว่าเราขอบคุณถ้าถามผมขอบคุณเลยผมขอบคุณพีพีที่ ที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมเดินทางเรียนรู้กันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยโปรโมทเพลงนี้ซึ่งเขาผมว่าผมว่าเขาทำอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเขาเราเหมือนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
I ไม่ o เธอก็คงไม่รู้
รู้สึกอย่างไรกับนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม โอ้โหผมว่า มัน มันอธิบายไม่ถูกอะผมว่ามันเร็วมากเลยนะสำหรับผมจากจากการที่เราเป็นนักแสดง ตัวเล็กๆอยู่ที่นาดาวแล้ววันหนึ่งเราก็มีโอกาสได้ไปเล่นรักฉุดใจนายฉุกเฉินเป็นนักแสดงสมทบเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ใหญ่แล้วเราก็สนุกกับมันมากๆแล้วเราก็เต็มที่กับมัน แล้วเราก็ไม่คิดว่าหลังจบจบรักฉุดใจเราก็จะประสบความสำเร็จขนาดนี้อะไรเงี้ยมีโอกาสได้มีชื่อเสียงมากขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นแล้วมันก็ยังไม่พออีกมันก็ยังมาอีกก๊อกนึงในโอกาสที่เราได้มาเล่นแปลรักแล้วมันก็พาเรามาไกลกว่าเดิมอีกมากซึ่งจุดแรกก็คือเหมือนไกลกว่าที่เราคิดไว้มากแล้วนะครับจุดที่สองคือไกลแบบโอ้โห ไม่เคยคิดไม่เคยฝันนะว่าว่าจะมาถึงจุดนี้แล้วเล่นเป็นสมทบเรื่องนึงแล้วเล่นเป็นนักแสดงนำเรื่องนึงแล้วก็ได้มีโอกาสได้รับนักแสดงนำชาย ของทั้งคมชัดลึกและก็นาฏราชผมว่า มันเกินฝันมากมันเหมือน มันมันมันไม่เรา ไม่รู้สิเราเราไม่คิดเลยอะถ้าถามย้อนไปอีกแม้กระทั่ง ปีที่แล้วหรือสองปีแล้วเราก็ยังไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสได้อะไรเงี้ยในในวันในวันที่เราทำเราแค่รู้สึกว่าเราเต็มที่กับมันแล้วเราก็อยากจะทำงานออกมาให้ดีที่สุดเราไม่อยากทำให้ พี่ๆผู้ใหญ่ หรือใครทุกๆคนในบริษัทที่เชื่อว่าเราจะทำได้เชื่อว่าเราจะรับผิดชอบสิ่งนี้ได้เราไม่อยากให้เขาผิดหวังมั้งแล้วเราก็อยากจะ ไม่อยากมาเสียดายทีหลังว่าเราไม่ได้เต็มที่กับมันอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออการความเต็มที่ของเรามันก็ไม่ไม่เสียเปล่านะพอจบมาเราก็รู้สึกว่าเราก็ได้รับการตอบแทนจากจากสังคมจากแฟนๆทุกๆคนจากอะไรต่างๆแบบ แบบอย่างมากมายเรารู้สึกว่าเออมัน มันมันดีมากเลยที่เรามีโอกาสได้มาทำสิ่งนี้แล้วเราก็ได้มีโอกาสได้เต็มที่กับมันแล้ว อาจจะเป็นเรื่องของจังหวะด้วยอะไรเงี้ย หลักๆผมว่า ผมดีใจที่มีคนเห็นคุณค่าในตัวผมและเชื่อว่าผมจะทำสิ่งนี้ได้มากกว่าแล้วเราก็ ไม่มีอะไรมากกว่าเราจะตอบแทนเขาด้วยกันเราจะเต็มที่เท่านั้นเองแล้วเหมือน รางวัลมันก็เป็นสิ่งที่ เหมือนเป็นโบนัสของเรามั้งครับ สำหรับ พี พี ผมว่า มันไม่ใช่แค่ซีรีส์แปลรักเนาะหมายถึงตั้งแต่หลายๆปีที่ผ่านมาเราเข้ามาสู่การทำสิ่งนี้ด้วยกันเราค่อยๆมี progress ในการทำงานตรงนี้ด้วยกันเราค่อยๆเติบโตแล้วเราค่อยๆประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันเราค่อยๆเหมือนเดินทางไปพร้อมๆกันตลอดไม่มีใครทิ้งใครอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะเป็น หนึ่งคือเราอาจจะไม่ได้ทิ้งกันสองคือจังหวะหรืออะไรต่างๆมันอาจจะทำให้เราได้เดินทางร่วมกันมาตลอดมั้งผมว่ามันพิเศษมากในมุมที่ว่า มัน ขอบคุณขอบคุณพีพีที่ที่ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็ เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นเหมือนคนในครอบครัวที่เรา support กันมาตลอดผมว่าถ้าไม่มีพีพีผมคงไม่สามารถเดินมาถึงตรงนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็สำหรับแฟนคลับผมว่า ผมขอบคุณแล้วกันที่จริงๆแล้ว มันเหมือน ผมว่าผมผมเป็นคนโชคดีนะที่จริงๆในมุมของแฟนคลับว่า เราเกิดมาเราไม่เคยคิดว่าหมายถึงเราจะมีคนที่มาชื่นชอบในตัวเรามาเชื่อในตัวเรามาให้คุณค่ากับตัวเรา มารักในสิ่งที่เราเป็นมารักในสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยผมผมว่าผมโชคดีมากที่ ที่มีคน appreciate สิ่งนั้นๆอะไรเงี้ยผมขอบคุณที่ทุกๆคนให้คุณค่ากับสิ่งที่ที่เรากำลังทำสิ่งที่เรากำลังเป็นแล้วเราผมเชื่อว่า ผมจะเต็มที่แล้วก็ เหมือน เป็นความสุขและสร้างความสุขให้กับคนทุกๆคนต่อไปแล้วก็ผมผมผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วทุกๆคนก็เป็นเหมือนความสุขของผมที่ drive ให้ผมทำงานและเดินต่อไปข้างหน้าต่อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับมีอะไรที่ผมเชื่อว่าจริงๆทุกคนน่ะ support ด้วยความรู้สึกที่ดีความรักทั้งนั้นอะไรเงี้ยผมว่า ผมก็รักแฟนคลับทุกคนเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราทำอะไรให้ได้เราช่วยอะไรได้เราก็จะเต็มที่อะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่ อยู่ด้วยกันมาแล้วก็ผมคิดว่าในอนาคตเราก็จะ หาสิ่งที่ดีที่สุดให้กันและกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าให้นิยามความเป็นบิวกิ้นจะนิยามว่าอย่างไรผมว่า ผมเป็นคนจริงจังมั้งหมายถึงเป็นคน ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าจริงจังหรือเปล่ามันเป็นเหมือนแบบ มันเหมือนมันเวลาเราทำอะไรไม่สำเร็จเราจะติดอยู่ในใจอะไรเงี้ยเออเป็นคนแบบ เออจริงจังอ่ะเหมือนแบบมีความแบบชอบ ชอบเอาชนะตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยชอบ ชอบความท้าทายชอบ ชอบเห็นพัฒนาการของตัวเองมั้ง ใช่ ชอบทำให้สำเร็จอ่ะใช่ครับ ตลอดระยะเวลาที่อยู่วงการมาที่ผ่านมาเราได้เห็นการเติบโตของตนเองอย่างไรบ้าง ผมว่าก็เห็นตลอดนะหมายความว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าผม มีการเดินทางที่เร็วมั้งสำหรับผมนะหมายถึงว่าตั้งแต่เราเริ่มทำจนการที่เรามาถึงจุดนี้ผมว่ามันเร็วมากมันขึ้นมาเร็วมากแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราเห็นมันเลยทำให้เราเห็นความต่างของแต่ละแต่ละแต่ละจุดของการเดินทางชัดอะไรเงี้ยตั้งแต่การที่เรา ไม่เคยได้ทำอะไรเลยจนเรามาเริ่มได้ ทำงานโฆษณาบ้าง ปะปายมาทำรายการเป็นพิธีกรบ้างหรือว่าข้ามขึ้นมา check mark ใหญ่อาจจะเป็นการได้เริ่มเริ่มมาเป็นแปลเล่นเล่นรักฉุดใจขึ้นมารักฉุดใจ on ประสบความสำเร็จต่อยอดมาให้เราได้มีงานต่อมีงานต่อต่อยอดมาถึงการได้ร้องเพลงร้องเพลงมาทำแปลรักแปลรักทำให้ร้องเพลงเสริมความเป็นศิลปินเสริมความเป็นนักแสดงต่อมาที่แปลรัก part สองอีกซึ่ง lead ให้เราได้มีโอกาสได้ไปขึ้น คอนเสิร์ตที่ Impact ขึ้นแฟนโทเปียมีโอกาสได้ไปมีเจอมีแฟนคลับต่างประเทศอะไรเงี้ยผมว่า มันก็จะมี progress ของมันอ่ะพอเราพูดถึงประเด็นไหนเราก็จะเห็นว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นตอนไหนแล้วมัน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 ค่อยๆพัฒนามายังไงมั้งผมว่า ผมว่าอย่างที่บอกคือผมว่าสำหรับผมมัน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 เกินกว่าที่เราคิดไว้มากเนาะพัฒนาการและสิ่งที่เราเดินทางผ่านมาพอมองย้อนไปมันมันพิเศษแล้วมันก็ ไม่เคยคิดว่าเราจะมีโอกาสแบบนี้ครับก็ขอบคุณทุกคน พูดถึงแรงผลักดันจากแฟนคลับบิวกิ้นคิดว่าสำคัญและส่งผลต่อตัวเรามากน้อยแค่ไหน ผมว่าสำคัญมากนะคือจริงๆแฟนคลับทุกคนเหมือนเป็นคนที่เรารู้สึกนะ ผมไม่รู้ว่าแฟนคลับคนอื่นเป็นยังไงนะแต่แฟนคลับของผมผมรู้สึกว่าทุกๆคนน่ะมา support เราด้วยความรู้สึกที่ เขารักเราจริงๆอ่ะคือ แล้วทุกๆอย่างมันถูกแสดงออกมาผ่านทุกๆการกระทำที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นการ <coughs> ช่วยปั่นวิวการโหวตหรือการ มา ผมว่าแม้กระทั่งเขาเสพงานเราแล้วเขาชื่นชอบเราผมว่านี่คือความรักที่เขามอบให้เราแล้วนะทุกๆอย่าง ผมว่าทั้งหมดมันมันถูก drive มาจาก ซอสซอสเดียวกันคือความรู้สึกที่ดีต่อตัวเราการชื่นชอบ ซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือเรารู้สึกว่าเราโชคดีที่เรามีโอกาสได้มีคนรักเรามากขนาดนี้เรามีโอกาสที่คนที่ชื่นชอบในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราเป็นมากขนาดนี้นะครับ ก็ส่งผลมากนะเพราะว่า มันเหมือนมันมีคนรอดูงานที่เราทำมันมีคนเชื่อในสิ่งที่เราเป็นเราก็อยากจะ พัฒนาให้ดีขึ้นมาอีกอยากจะเก่งขึ้นมาอีกอยากจะ ทำอะไรที่มันดีๆขึ้นมาอีกให้กับคนกลุ่มที่เขาคาดหวังกับตัวเราอยู่อะไรเงี้ยอันนี้สำหรับผมนะมันมีความสำคัญมากแล้วผมว่า ให้คุณค่ากับพวกเขามากๆ
I ไม่ o เธอก็คงไม่รู้ อยากซ่อนเธอเอาไว้แต่มันต้องทำแบบไหนตัวฉันเป็นใครจะห้ามความรู้สึกเธอ